สวัสดีครับอยู่กับพี่มะนาวน้องทองคำครับโอ้วันนี้ฝนตก พี่มะนาวติดฝนโอ้โหปล่อยกินหญ้าครับ ดู ดูทองคำ มันให้อะไรเด้อพี่มะนาวโอ้โหเมื่อคืนก็นอนเลยครับ พี่มะนาวนอนนอนเล่นดินดู ดูรอยพี่มะนาวนอนนะครับ แล้วก็ก็เข้ามานอนข้างใน นี่ตรงนี้พี่มะนาวก็นอนนะครับข้านอนในพื้นปูน นอนเล่นดินทั้งคืนฝนตกนะครับเมื่อคืนกลางวันนี้ก็ฝนตก แต่ยังไม่หยุดนะครับฝน พี่มะนาว ก็ รอฟังฝน อ่านอนหญ้าที่สวย ถูกใจพี่มะนาว เออ ไปพอแล้วเว้ย เออ เออทองคำ หญ้าตุ๊กแกอย่างสวยเลย น้องทองคำกิน ดูทองคำเล่นดินเลย โอ้ โอ้โหลิ้นเหนียวด้วยอ่ะพี่มะนาว เต็ม แซ่บบ่ทอง ฮะ แซ่บบ่ อร่อยน่าดูเลยไม่พูดไม่จาเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับหมูมะนาวแฟมิลี่นะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับพี่มะนาวนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ